สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินตามทางธรรม รายการที่จะพาคุณไปค้นหาความสงบ และความหมายในชีวิตที่วุ่นวายในทุกวันนี้ ผมเองครับ คุณบดินทร์จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของทุกท่านในทุกๆตอน คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าชีวิตเหมือนการวิ่งแข่ง วิ่งตั้งแต่นาทีแรกที่ตื่นจนถึงวินาทีสุดท้ายที่หลับตาลง ตื่นเช้ามาก็คว้าโทรศัพท์ เช็คข้อความ เช็คงาน เช็คโซเชียลมีเดีย สมองเริ่มทำงานหนักตั้งแต่วินาทีแรกของวัน เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ถูกสตาร์ทด้วยความเร็วสูงสุดทันทีที่เปิดสวิตช์ เราใช้เวลาไปกับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก จนลืมที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง ลืมที่จะหายใจ ลืมที่จะรู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ชีวิตจึงเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเครียด และความรู้สึกว่างเปล่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมอยากจะชวนให้คุณลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ เช้าวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมา แสงแดดรำไรลอดผ่านม่านเข้ามาในห้อง คุณรู้สึกตัวว่ากำลังลืมตาขึ้นมา คุณได้ยินเสียงนกร้องเบาๆจากนอกหน้าต่าง คุณรู้สึกถึงความเย็นสบายของเครื่องปรับอากาศที่สัมผัสผิว และคุณรู้สึกถึงความนุ่มของผ้าห่มที่คลุมกายอยู่ แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์ คุณค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ คุณสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เข้าและออกอย่างแผ่วเบา คุณรับรู้ว่าร่างกายของคุณกำลังตื่นตัว คุณขยับนิ้วมือช้าๆ ขยับนิ้วเท้าช้าๆ แล้วค่อยๆเหยียดแขนเหยียดขาอย่างผ่อนคลาย คุณใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีอยู่กับตัวเอง อยู่กับร่างกายที่กำลังจะเริ่มต้นวันใหม่ แทนที่จะปล่อยให้จิตใจกระโดดออกไปข้างนอก ตั้งแต่ยังไม่ทันลุกจากเตียง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชวนคุณมาทำความรู้จักกันครับ สิ่งที่เราเรียกว่า การมีสติ ในทุกๆวัน เรากำลังสูญเสียช่วงเวลาสำคัญไปมากมาย เพียงเพราะเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วช่วงเวลาสำคัญที่สุด นั่นก็คือปัจจุบัน ก็หลุดลอยไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
หลายคนอาจจะคิดว่า ธรรมะเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของผู้สูงอายุ เป็นเรื่องของการเข้าวัดปฏิบัติธรรม แต่จริงๆ แล้ว ธรรมะคือความจริงของชีวิต ธรรมะอยู่กับเราในทุกๆ ลมหายใจ ธรรมะอยู่ในทุกย่างก้าวที่เราเดิน และธรรมะก็อยู่ในทุกๆ การกระทำของเรา ธรรมะไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อไปนั่งสมาธิ แต่ธรรมะคือการนำสติเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆการกระทำ ผมเองก็เคยเป็นคนที่ชีวิตเร่งรีบมาก่อน ผมตื่นเช้ามาก็ต้องรีบไปทำงาน รถติด ข้าวเช้าก็ต้องรีบกินในรถ ตอนทำงานก็ต้องแข่งกับเวลา ตอนเย็นกลับบ้านก็ต้องรีบจัดการธุระต่างๆ วันวันหนึ่งแทบไม่ได้มีเวลาหายใจ และยิ่งนานวันเข้า ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอปัญญา ซึ่งเป็นคุณหมอที่นับถือ และเป็นนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง ท่านแนะนำให้ผมลองทำอะไรที่ง่ายที่สุดดู นั่นก็คือ ตื่นเช้าอย่างมีสติ ผมลองทำตามคำแนะนำของท่านดูครับ มันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นยิ่งใหญ่เกินคาด ท่านแนะนำให้ผมลองใช้เวลาเพียง 5 นาทีแรกหลังตื่นนอน เพื่ออยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์ ผมค่อยๆลุกขึ้นนั่ง หายใจเข้าออกช้าๆ ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นของแสงแดดที่เริ่มสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ผมได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งอยู่ไกลๆ ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นของพื้นห้องเมื่อเท้าแตะลงไป ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในห้องนอนของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ หรืออยู่ในกองงานที่รอให้สะสางอยู่ ผมใช้เวลา 5 นาทีนั้น อยู่กับลมหายใจของตัวเองอย่างเดียว มันเหมือนการรีสตาร์ทตัวเองก่อนจะเริ่มวันใหม่ เหมือนกับการที่เราได้เปิดสวิตช์เครื่องยนต์อย่างช้าๆ ให้เครื่องร้อนก่อนจะวิ่งออกไป คุณหมออธิบายให้ผมฟังว่า การตื่นเช้าอย่างมีสติ ก็เหมือนกับการที่เราได้ตั้งเข็มทิศให้กับชีวิตในแต่ละวัน เมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยความสงบและมีสติ เราก็จะดำเนินชีวิตในวันนั้นด้วยความสงบและมีสติมากขึ้น มันเป็นเหมือนการฝึกฝนจิตใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตใจเราเริ่มหลุดลอยไป เราก็สามารถดึงมันกลับมาได้ง่ายขึ้น เราจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างที่มันเป็น ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งจากความคาดหวังหรือความกังวลของเรา เราจะเริ่มเห็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกๆ วัน ไม่ว่าจะเป็นการได้ดื่มกาแฟแก้วโปรดในตอนเช้า หรือการได้ยิ้มให้คนแปลกหน้า เราจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆ อย่างที่เราคิด
การเริ่มต้นวันด้วยสติเพียง 5 นาที อาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากครับ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นเหมือนการเปิดประตูบานใหม่ ให้กับชีวิตที่เคยถูกปิดตาย ด้วยความเร่งรีบและความเครียด การตื่นเช้าอย่างมีสติ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลายเป็นคนที่ไม่เร่งรีบอีกต่อไป แต่หมายถึงการที่เราสามารถเร่งรีบได้อย่างมีสติ เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องปล่อยให้จิตใจของเราหลุดลอยไปกับอดีตหรืออนาคต และเราจะสามารถเห็นความสุขในทุกๆการกระทำของเรา ถัดไป ผมจะมาเจาะลึกถึงวิธีการตื่นเช้าอย่างมีสติ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า และจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของคนธรรมดาอีกหลายคน ที่ได้ลองนำหลักการนี้ไปใช้แล้ว ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้าง ผมอยากจะพาคุณไปเจาะลึกถึงวิธีการปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และเพื่อยืนยันว่าหลักการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ของจิตใจ ที่มีรากฐานมาจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณเคยได้ยินเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะไหมครับ ท่านเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเลิศทางด้านการมีฤทธิ์มาก แต่ก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรมนั้น ท่านก็เคยมีปัญหาเรื่องความง่วงเหงาหาวนอน เหมือนกับเราๆ ท่านก็เคยรู้สึกว่าจิตใจมันหม่นหมอง มันไม่แจ่มใส มันหนักอึ้งอยู่ตลอดเวลา ในคันธกัตสุตตะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมวิธี 5 ประการ เพื่อระงับความง่วงเหงาหาวนอนที่เกิดกับพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการตื่นเช้าอย่างมีสติได้เป็นอย่างดี วิธีแรกคือ อย่านึกถึงสิ่งที่ทำให้ง่วง เมื่อเราตื่นนอนแล้ว สมองเรามักจะเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ตั้งแต่เรื่องงานที่ค้างคา เรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย หรือแม้แต่เรื่องไร้สาระในโซเชียลมีเดีย พระพุทธเจ้าสอนให้เราหยุดความคิดเหล่านั้นเสียก่อน อย่าไปปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ให้วุ่นวาย ลองปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นไหลผ่านไปเหมือนก้อนเมฆในท้องฟ้า ที่เราเพียงแค่มองดูมัน แต่ไม่ได้ยึดติดอยู่กับมัน
วิธีที่ 2 พิจารณาสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นแล้วเกิดความง่วง หากเราง่วงเพราะเรื่องราวที่เราได้ยินหรือได้เห็นมา ให้เราพิจารณาเรื่องราวนั้นว่ามันไม่เที่ยง ไม่มีความแน่นอน มันจะผ่านไปและดับไปในที่สุด เหมือนกับที่เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกง่วงๆ ให้เราพิจารณาสภาพร่างกายของเราที่มันยังไม่พร้อมที่จะตื่นตัวอย่างเต็มที่ แล้วค่อยๆให้มันปรับตัว
วิธีที่ 3 ถ้ายังไม่หายง่วง ให้ท่องบ่นสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมา ในยุคปัจจุบันก็เปรียบเหมือนการที่เราลองทบทวนเรื่องราวดีๆ ที่เราได้อ่าน ได้ดู หรือได้ฟังมา อาจจะเป็นคำสอนดีๆ หรือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ลองท่องไว้ในใจช้าๆ แล้วเราจะพบว่าจิตใจของเราจะตื่นตัวขึ้นมาเอง วิธีที่ 4 ถ้ายังไม่หายง่วง ให้ดึงหู ลูบแขนขา นี่คือการปลุกประสาทสัมผัสของเราให้ตื่นตัวอย่างแท้จริง การได้ขยับร่างกายอย่างช้าๆ เหยียดแขนขา เหมือนกับการบอกร่างกายว่า ได้เวลาตื่นแล้วนะ มันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจและร่างกายของเรา และวิธีสุดท้าย ถ้ายังไม่หายง่วง ให้ลองเดินจงกรม สำหรับการตื่นเช้า เราสามารถประยุกต์ใช้ โดยการลุกขึ้นจากเตียง แล้วลองเดินไปที่ห้องน้ำ หรือเดินไปเปิดหน้าต่างอย่างช้าๆ โดยใช้สติอยู่กับทุกย่างก้าวที่เราเดิน การเดินอย่างมีสติจะช่วยให้เราอยู่ในปัจจุบัน และทำให้จิตใจของเราตื่นตัวขึ้นมาได้ หลักการนี้ไม่เพียงแต่ใช้ได้ผลกับพระมหาโมคคัลลานะเมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้ว แต่ยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่า สามารถช่วยให้คนจำนวนมากก้าวข้ามปัญหาเรื่องความเครียด และความวิตกกังวลที่มาพร้อมกับความเร่งรีบในชีวิตได้ ลองนึกถึงเรื่องราวของคุณธนวัฒน์ ชายวัย 40 ปี ผู้บริหารบริษัทเอกชนคนหนึ่ง ที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันหนักอึ้งในแต่ละวัน คุณธนวัฒน์เล่าให้ผมฟังว่า แต่ก่อนชีวิตของเขาเหมือนพายุหมุนที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ตื่นมาก็ต้องรีบเข้าประชุม รีบตัดสินใจ รีบตอบอีเมล จนกระทั่งเขามีอาการป่วยจากความเครียดสะสม
คุณธนวัฒน์ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมคอร์สปฏิบัติธรรมระยะสั้น และได้เรียนรู้วิธีการใช้สติในชีวิตประจำวัน เขาเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการตื่นเช้าและใช้เวลาเพียง 5 นาทีอยู่กับตัวเอง เขาเล่าว่าในตอนแรกมันเป็นเรื่องยากมากที่จะหยุดความคิดที่วุ่นวายในสมอง แต่เขาพยายามที่จะหายใจเข้าออกช้าๆ และรับรู้ถึงลมหายใจของตัวเองอย่างเดียว เมื่อเวลาผ่านไปเพียง 2-3 สัปดาห์ คุณธนวัฒน์พบว่า เขาสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น เขาสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆ อย่างที่เป็น ไม่ได้มองผ่านแว่นของความกังวลอีกต่อไป
และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือ เขาค้นพบว่า ความคิดสร้างสรรค์ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเมื่อสมองของเขาไม่ได้ถูกรบกวนด้วยความเร่งรีบ เขาก็จะมีพื้นที่ให้ความคิดดีๆ เข้ามาแทนที่ คุณธนวัฒน์ไม่ได้กลายเป็นพระ ไม่ได้ทิ้งหน้าที่การงานไปบวช แต่เขานำหลักการง่ายๆ ของการตื่นเช้าอย่างมีสติ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเขา และเขาก็สามารถใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวายได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับว่า ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องไกลตัวที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตของเราทุกคน การเริ่มต้นวันด้วยสติเพียง 5 นาที อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ผมรับประกันได้เลยว่า มันจะกลายเป็นนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ผมอยากจะชวนคุณมาลองพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกบทหนึ่ง ที่ปรากฏในมหาสติปัฏฐานสูตร ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 10 พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย มหาวรรค ซึ่งเป็นบทที่ว่าด้วยการเจริญสติในกาย เวทนา จิต และธรรม พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการกำหนดรู้ และทำความเพียร การเริ่มต้นวันด้วยสติก็เช่นกันครับ เราต้องกำหนดรู้ถึงลมหายใจของเรา การเคลื่อนไหวของร่างกาย และอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น และเราต้องทำความเพียรที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แค่การลองทำครั้งเดียวแล้วเลิกไป เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมอยากจะเล่าเรื่องราวของคุณณภัทร หญิงวัย 30 ต้นๆ ที่ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน คุณณภัทรต้องเผชิญกับตารางการทำงานที่ไม่แน่นอน ต้องปรับตัวกับเขตเวลาที่แตกต่างกันอยู่ตลอดเวลา ทำให้ชีวิตของเธอขาดความสมดุล และมีความเครียดสะสม เธอเล่าให้ผมฟังว่า ในตอนแรกที่เธอได้ยินเรื่องการตื่นเช้าอย่างมีสติ เธอรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเธอ เพราะบางวันเธอต้องตื่นตั้งแต่ตี 3 เพื่อเตรียมตัวไปทำงาน และบางวันก็กลับถึงบ้านเกือบเช้า แต่หลังจากที่ได้ฟังคำแนะนำจากเพื่อนที่เป็นนักปฏิบัติธรรม เธอตัดสินใจลองทำดู แม้จะเป็นเพียง 5 นาทีสั้นๆ ในห้องพักโรงแรมอันเงียบสงบ หรือในห้องนอนของเธอเองในวันที่ไม่ได้บิน เธอเริ่มต้นด้วยการปิดโทรศัพท์มือถือ และวางไว้ให้ห่างตัว เมื่อตื่นขึ้นมา เธอไม่ได้รีบไปล้างหน้าแปรงฟัน แต่เธอค่อยๆลุกขึ้นนั่งบนเตียง หายใจเข้าออกช้าๆ พร้อมกับรับรู้ถึงความรู้สึกของร่างกายที่กำลังตื่นตัว เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของผ้าห่มที่ปกคลุมอยู่ เสียงเครื่องบินที่อยู่ห่างไกลออกไป และความเงียบสงบภายในใจของเธอเอง คุณณภัทรเล่าว่า ในช่วงแรก ๆ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะไม่คิดถึงเรื่องงานที่ต้องทำ เรื่องเที่ยวบินที่จะออกเดินทาง หรือเรื่องเหนื่อยล้าจากการบินครั้งที่แล้ว แต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ฉันก็สามารถกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองได้ง่ายขึ้น เธอพบว่า การทำเช่นนี้ทำให้จิตใจของเธอสงบลงอย่างไม่น่าเชื่อ เธอสามารถมองเห็นความวุ่นวายของชีวิตเธออย่างที่เป็น ไม่ใช่การมองผ่านความรู้สึกเหนื่อยล้า หรือหงุดหงิด และเมื่อเธอต้องไปทำงาน เธอก็สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างใจเย็นมากขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา คือเรื่องราวในนิทานชาดกเรื่อง อูมาทันทิชาดก ซึ่งกล่าวถึงพราหมณ์หนุ่มผู้หนึ่ง ที่หลงใหลในความงามของหญิงสาวนามว่า อูมาทันทิ จนถึงขนาดที่ไม่อาจจะทำอะไรได้เลยนอกจากการเฝ้าคิดถึงแต่เธอ จนร่างกายซูบผอมและป่วยหนัก พ่อแม่ของเขาได้แต่เฝ้ามองดูลูกชายของตนอย่างเป็นห่วง แต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไร จนกระทั่งพระราชาซึ่งเป็นผู้ทรงธรรม ได้เข้ามาช่วยรักษาด้วยการชวนให้เขาเล่าเรื่องราวของหญิงสาวผู้นั้น และชี้ให้เห็นว่าความงามนั้นไม่จีรังยั่งยืน ท้ายที่สุดแล้ว เขาจึงได้สติกลับคืนมา และหายจากอาการป่วย เรื่องนี้สอนเราว่า ความหลงหรือความยึดติดเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ การที่เราปล่อยให้จิตใจของเราหลงไปกับสิ่งเร้าภายนอกตั้งแต่เช้าตรู่ก็เช่นกัน มันทำให้เราขาดสติ และนำพาความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของเราตั้งแต่เริ่มต้นวัน การฝึกตื่นเช้าอย่างมีสติ ก็คือการฝึกที่จะไม่หลงใหลไปกับสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างรวดเร็วเกินไป แต่ให้เวลาตัวเองได้ตั้งหลัก ได้อยู่กับตัวเองก่อนที่จะออกไปเผชิญโลก การตื่นเช้าอย่างมีสติจึงไม่ใช่แค่การตื่นนอนแล้วอยู่เฉยๆครับ แต่เป็นการปฏิบัติที่ต้องอาศัยความเพียร ความตั้งใจ และความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้น คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก มันคือการค่อยๆ สร้างเกราะป้องกันทางจิตใจของเราให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในแต่ละวัน ได้อย่างสงบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่ผ่านมา เราได้ทำความเข้าใจถึงความสำคัญของการเริ่มต้นวันด้วยสติอย่างแท้จริง เราได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เห็นตัวอย่างของคนที่ได้นำหลักการนี้ไปใช้แล้ว ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป
แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำในวันนี้คือ การตื่นรู้ การตื่นรู้ไม่ได้หมายถึงแค่การลืมตาตื่นจากความฝันยามค่ำคืน แต่หมายถึงการที่จิตใจของเราได้ตื่นจากความหลง ความมัวเมา และความประมาท การที่เราได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปกับอดีตหรืออนาคตที่ยังไม่ถึง การตื่นเช้าอย่างมีสติ จึงเป็นเพียงประตูบานแรกที่เปิดไปสู่การตื่นรู้ที่ใหญ่กว่านั้น
ผมอยากจะเล่าเรื่องราวเล็กๆ ของคุณพิมพ์ หญิงสาวที่ทำงานในบริษัทโฆษณาที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดัน คุณพิมพ์เป็นคนหนึ่งที่ติดการใช้ชีวิตแบบตื่นมาก็ต้องรีบ เธอเล่าว่าในตอนแรกที่ได้ลองทำตามคำแนะนำในรายการ เธอรู้สึกว่ามันฝืนใจมากที่จะไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แต่เมื่อเธอพยายามทำไปเรื่อยๆ เธอก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เธอเคยพลาดไปในตอนเช้า เช่น แสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง กลิ่นหอมของกาแฟที่กำลังชง หรือเสียงของนกร้องที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดของเธอ ไม่ใช่แค่ความสงบที่ได้ในตอนเช้า แต่เป็นการที่เธอได้ตื่นรู้ในระหว่างวัน เธอเล่าให้ผมฟังว่า ในระหว่างการประชุมที่เคร่งเครียด เธอสามารถรับรู้ได้ว่ากำลังมีอารมณ์หงุดหงิดหรือโกรธ แต่แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์นั้นเข้าครอบงำ เธอเลือกที่จะหายใจเข้าออกช้าๆ และดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เธอสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมีสติมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เธอสามารถเข้าใจและยอมรับในอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น นี่คือพลังของการตื่นรู้ครับ มันคือการที่เราได้เห็นและเข้าใจในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเอง และสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นได้อย่างมีสติ ไม่ใช่การตอบสนองแบบหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ตั้งแต่เช้า การตื่นเช้าอย่างมีสติ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ในธรรมปทาว่า สติมา ปัญญาจริยะ หมายถึง ผู้มีสติย่อมมีความประพฤติดี การมีสติจึงเป็นรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตที่ดี การตื่นเช้าอย่างมีสติ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างความประพฤติดีในทุกๆวันของเราได้ และนั่นก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ ผมหวังว่าเรื่องราวที่เราได้เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบนี้ จะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ฟังแล้วจบไป แต่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลงมือทำจริงๆ ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไป ลองให้โอกาสตัวเองได้ใช้เวลาเพียง 5 นาที อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ลองใช้ 5 นาทีนั้น เพื่อหายใจเข้าออกช้าๆ และรับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วคุณจะพบว่า 5 นาทีแรกของวันเปลี่ยนชีวิต เป็นความจริงที่ไม่เกินเลย ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสงบ มีสติ และมีความสุขครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการเดินตามทางธรรม สวัสดีครับ